ก็ขอให้จิตเจตนาที่เธอทุกคนได้ไขว่คว้าเอาสิ่งที่เป็นกุศลความดี จงทำให้เธอจงมีสิ่งที่เป็นอานิสงส์ผลของบุญปรากฏอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นที่เธอพึงรู้มีสติรู้อยู่ว่า เราพึงทำสิ่งใดจึงจะสำเร็จขอให้สิ่งนั้นจงได้สำเร็จตามความปรารถนาของเธอทุกเมื่อ เมื่อเธอรู้อยู่ว่าทำสิ่งใดแล้วจะสมหวังก็ขอให้ความสมหวังจงปรากฏกับเธอทุกเมื่อเหมือนกัน ขออานิสงส์สิ่งที่เธอได้กระทำต่อพระเมตตาต่อองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ขอให้ผลของความปรารถนาของเธอเช่นนั้นจงได้สำเร็จเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงได้สมความปรารถนาเหมือนกัน นั้นอานิสงส์ใดๆที่จะพึงมีกับเธอนั้นก็เสมอกับว่าเธอได้กระทำต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันใด กุศลความดีที่องค์เสด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่ทรงทำไว้ในพระศาสนาของพระองค์อย่างไร ก็จงบังเกิดเป็นอานิสงส์ของเธออย่างนั้นในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ